ฟัน
หนูกินมะม่วง
เออ
มะม่วงเยอะเกินจนปวดฟัน
อ๋อเราเหลืออีกเรื่องหนึ่งเรื่องจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็หมดละไม่มีละ โอเคเหลือแค่เรื่อง
เมื่อวานหนูไปบิ๊กซี
ไปทำไม
ไปบิ๊กซีล้างจาน
ไปทำไม
ไป ล้อเล่นหนูไม่ได้ไป
อ้าว
เอ้า
โซเฟีย อยากมีปัญหาเหรอ
เออ ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
มีปัญหาอะไร
บีบคอโซเฟียอ่ะ
หนูไปเที่ยวอันนี้มา อร่อยมากเลยอาหารมันอ่ะ
อิโนกิแลนด์
ไม่ใช่
อะไร
ร้านอาหารปางแสนรักเนี่ยแหละอร่อยมากเลย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรออ่ะโอเค
โอ้
อะไรคะมินนี่
เรียนให้จบก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเล่า
อ่ะโอเคนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเท่านี้นะจ๊ะ ซึ่งนะคะซึ่งอันต่อไปนะคะ อันต่อไปอันที่เหลือเราจะมาคุยกันวัน พุธหน้า
อ้าว
อ้าวก็วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ
อืม
เขาจะเอาเยอะกว่านี้เหรอ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรยินดี
เอาถึงข้อสาม เอาถึงข้อสาม
นะคะเดี๋ยวภาค
เกรงใจเกรงใจ
3ก็จะเป็น2อันสุดท้ายนะจ๊ะที่เราจะมาพูดถึง
สามอันสุดท้าย
ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้วันนี้ก็มีเท่านี้แหละลูกไม่มีอะไรเยอะละแค่นี้แหละ
เอ๊ะ
วันนี้ได้เขียนแค่หนึ่งอันเองเหรอ
โอ้หนึ่งอันเอาจะเขียนเยอะกว่านี้เหรอ
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่
อยาก
ไม่เอา
เอา
เอาค่ะ
โอ้
เอา
ครูวันพุธหน้าได้เขียน
โอเคนะคะ
เปลี่ยน
สาม
เพราะ
ภาคมือ
อันเหรอคะ
ฉะนั้นวันนี้ก็มีเท่านี้แล้ววันนี้มีการบ้านไหม
เอา หนึ่งอันก็ได้ค่ะ
มี
บ้าหมี
โอ้
ค่ะ
ไม่มี
มีค่ะมี
ไม่มี
มี
ค่ะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ใช่ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยก็มีข้างล่างไง
ภาษาอังกฤษหนูทำเสร็จแล้ว
ภาษาอังกฤษทำอะไร
teacher ให้เขียน
Teacher ใช่
ใช่
ในสมุด
แบบฝึกหัด
Say Hello
เขียน say hello อ่ะโอเคแล้ววิชาเมื่อกี้วิชาอะไรนะ
อังกฤษไงคะ
ดีคะ
ของครูประวัติ
อังกฤษ
อ๋อเขาพูดว่า
กระโดด
ครูประวัติเขาให้อัดคลิป
อาทิตย์เหมือนเดิม
อัดคลิปบางคนส่งแล้วนักเรียนคะครูขอถามนิดนึงเวลาหนูทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือท่าทางที่เกี่ยวกับการบริหารร่างกาย รองเท้าควรใส่ไหม
ควรค่ะ
ใส่
ควรนะเพราะฉะนั้นใครที่ส่งคลิปไปแล้วขอพิจารณาคลิปด้วยนะครูแอบเปิดหลายคนละ เอ๊ะครูจำได้ครูประวัติเคยบอกนะเวลาออกกำลังกายหรือเวลาส่งคลิปเนี่ย
ไม่ใส่รองเท้าพละ
มันควรเป็นรองเท้าผ้าใบหรือเปล่า การแต่งกาย
ใช่
ใช่ค่ะครูพละสั่งอ่ะ
เสื้อผ้าครูประวัติไม่ได้ว่า ครูประวัติไม่ได้ว่าแต่ขอรองเท้าเนี่ยมันควรเป็นรองเท้าที่เหมาะ กับการออกกำลังกาย
ครูขา
หรือการปฏิบัติกิจกรรมที่เคลื่อนไหวทางร่างกาย ถ้าบางคนใส่เกิบเตะหรือไม่ใส่เลย มันก็ดูแปลกๆหรือเปล่า ถึงแม้ว่าท่าทางนั้นจะทำแค่ไม่กี่รอบแต่ก็ควรน่าจะใส่เกิบสักนิดนึงนะคะหรือถ้าเป็นเกิบแตกก็ควรเปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้าใบนะลูกนะให้มันเหมาะสม นิดนึง นะจ๊ะ อ่ะก็ตามนั้นนะคะก็ไม่รู้ว่าครูเขาพิจารณาแบบเหมือนครูจำได้ว่าครูประวัติเคยบอกแล้วว่า ควรใส่รองเท้าผ้าใบ เนาะหรือรองเท้าพละโรงเรียน
หนูยังไม่ได้ส่งงานนาฏศิลป์เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ทำส่งให้หนู
นั่นแหละงานนาฏศิลป์ก็เหมือนกัน จีบแล้วนะสปะจีบแล้วนะ
ทำไมแต่ ครูขา
มันเป็นท่าของฟ้อนเล็บอ่ะครูแอลอ่ะใครไม่ส่งครูเห็นส่งน้อยมาก
หนู
เด็กๆแล้วเวลาหนูส่งอ่ะครูขอความกรุณาหนูทำเป็นอัลบั้มนะ
หนูสงสัยอะครู
ว่า
เขาทำท่ากันไม่ครบหรือว่าเขาสั่งแค่นั้น
เอาไม่รู้เธอต้องทวนกันเองแล้ว
เขาทำท่ากันไม่ครบ
เขาสั่งแค่นั้นยะหยา
ไม่บางคน
หนึ่งจีบส่งหลังอ่ะฟังก่อนหนึ่งจีบส่งหลังสอง
จีบปกหน้าจีบปก
จีบ
ส่งหลังคือไปข้างหลังนี้ใช่ไหม
ข้าง ใช่ค่ะแล้ว
จีบปกหน้าแล้วไงต่อ
จีบปกหน้าจีบปกข้าง
อ๋อจีบปกหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็จีบปกข้าง
จีบปกข้างไง
ปกหน้ามันต้องอย่างเงี้ยแล้วก็ปกข้าง
ก็นี่หน้า
อย่างนี้ยังไงอะเปิดกล้องเสียห
อย่างนี้เหรอ
ใช่เห็นหน้านิด
ยา
เปิดย่องสิก็เธอไม่เห็นกล้องเธอแล้วเธอจะรู้ไหม
อ่ะก็ได้
ใครทำได้บ้างจีบส่งหลังมันไปข้างหลังจีบปกหน้าแล้วไงจีบปกข้างไงนี่
จีบปกข้างก็เดี๋ยวมันต้องต่ำลงนิดนึงเดี๋ยวหนูขอเปิดกล้องแป๊บ
ฉันว่าแกเปิดกล้องเถอะ
นี่ ข้างๆเนี่ย
ต่ำประมาณคอครู
อย่างนี้ ไม่ใช่มันต้องเท่าหางนี่
ประมาณไหลประมาณไหล
ยะหยาเธอเปิดกล้องเถอะ
อะไร
กำลัง
มีอะไรอีก
เปิด
จีบ
ตั้งวงหน้า
ปวดหน้า
ตั้งหน้า
อ่ะอันนี้จีบปกหน้า อันนี้จีบปกข้าง
ไม่เห็น
อันนี้
ค้างแบบสุด
แกก็ควรเอา background ออกด้วยยะหยา
อ่ะเอาออก
จีบปกหน้า จีบข้าง ใช่ไหม
นี่จีบปกหน้าอันนี้จีบปกข้าง
แล้วไง
แล้วก็ มาตั้งวงล่างอยู่ตรงสะดือตรงเนี้ยทำอย่างนี้
ตั้งวงล่างแล้วไง
แล้วก็ตั้งวงกลาง
ตั้งวงกลางแล้วไง
อยู่ประมาณหัวไหล่แล้วก็ตั้งวงบนหางคิ้ว
วงบนแล้วไง
แล้วก็
ครูว่าอย่างนี้ครูเขาสอนฟ้อนเล็บภาคเหนือไม่ดีกว่าหรอ ถ้าฟ้อนเล็บอะคือแบบส่งหลังมาหน้า
หนูไม่รู้
จีบเข้า
แล้วเนี่ยครูเขาสอนภาคเหนือ
ใช่ไหมพออยู่ไหม
แล้วหนูเย้ดูเขาให้ทำอะไรบ้างถ้าที่หนูจำได้นะ
ฟ้อนเล็บได้แล้วนะ
ผู้ขา
ตั้งวง
ใช่ไหม
ออกได้
อย่างนี้
มันจะเหมือนฟ้อนเล็บอะส่งหลังมาหน้า
ไหมคะ
แล้วมันก็มีอะไรไม่รู้ ครูว่าฟ้อนเล็บได้แล้วเนี่ย
จีบ
ผู้ขาออกได้ไหมคะ
มันเป็นฟ้อนเล็บของภาคหนูนี่นา
ใช่ไหมเหมือนฟ้อนเล็บเลยนะโซเฟียเขาคุยเรื่องงานอยู่ลูกสรุปเพราะฉะนั้นมี จีบส่งหลัง จีบปกหน้า
จีบปก
จีบปกข้าง
ข้าง
ตั้งวงล่างตั้งวงกลางตั้งวงบนหกท่า
ใช่
เออมี9ท่า
ฮะ
ก็ถ้าเดี๋ยว เดี๋ยวหนูขอคิด
หกหรือห้า เอาเร็วคิดดีๆนะ
ตั้งวงหน้าด้วยครูตั้งวงหน้าประมาณนี้อันนี้ตั้งวงกลาง
เจ็ดเหรอ ไม่ก็เมื่อกี้ครูนับจีบส่งหลังจีบปกหน้า จีบปกข้างตั้งวงล่าง วงกลาง
วงบน
วงบน
แล้วก็วงหน้า
หางคิ้วไง แล้วก็วงหน้าไงนี่ นี่ นี่
ถึงได้วงหน้า
วงหน้าอยู่นี่
วงหน้าวงข้างวงกลางวงล่าง
หนูจำไม่ได้ว่าครูให้ลอกแก้วเปล่า
เอาเจ็ดแล้วนี่
ผู้ขามี
ลอกแก้วเงี้ย
จีบคว่ำ
ไม่ได้ทำว่าแก้วอ่ะ
มีจีบ
อีกนิดนึงนี่
ไม่มีใช่ไหม
คว่ำ
เราจะเป็นอิตาเลียแล้วนะเลโดแล้วนะลูก
มีจีบคว่ำจีบหงายจีบส่งหลังจีบหน้า
ก็หนูก็เล่นอย่างเงี้ย
จีบปกช้าง
เอาใหม่เอาใหม่โซเฟียว่าใหม่นี่อะไรนะ
จีบคว่ำจีบหงาย
มีจีบคว่ำ จีบหงายจีบส่งหลังจีบหน้า จีบปลกช้าง ตั้งวงบนตั้งวงกลางตั้งวงล่างแล้วตั้งวงหน้า
จีบปกช่าง
ยายพวกเธอลืมจีบ
งง
มี9ท่า
อ่ะโซเฟียถ่ายรูปส่งมาให้ครูก็แล้วกัน
คว่ำกับจีบหงายด้วย
ค่ะ
มีใครโจทย์ไหมนี่นอกจากโซเฟีย
มีจีบคว่ำกับจีบหงายด้วยโซเฟีย
ก็บอกไปแล้วอ่ะ
พูดไปแล้วโซเฟียพูดไปแล้วได้ยินอยู่ เอาไม่รู้เด้อส่งให้ครบเด้อ
ไม่หนูเห็นคนส่งไม่ครบเลยหนูเลยไม่กล้าส่ง
โอ้เธออาจเป็นคลิปก็ได้นี่ จีบส่งหลัง ตั้งจีบข้าง
ไม่ใช่เขาให้เอาข้างนี้ด้วยจีบข้างกับจีบ
ครูว่าจริงๆเราฟ้อนเล็บได้เลยนะเธอลองไปดูฟ้อนเล็บท่าที่เธอทำอ่ะท่าประกอบกันนะฟ้อนเล็บชัดๆ
แต่ครูเขาบังคับว่าให้เอานิ้วไว้ตรงนี้ มีคนทำให้ถูกหนูแอบส่องเยอะ
นี่ ไม่แต่บางคนผู้ชายอ่ะมันจะไม่ได้ ผู้หญิงอ่ะจะชอบทำได้ ผู้ชายบางทีมันจะไม่ได้แค่นี้ใช่ไหม
จะคิดได้แค่นี้
ผู้ชายมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าสวยๆอ่ะเขาจะเป็นแบบนี้ กรีดเข้าไป นิ้วอ่ะกรีดเข้าไป กรีดกลายเข้าไป จิกเนี่ยจิกตรงข้อเนี่ย นิ้วโป้งจะอยู่ตรงเส้นข้อที่หนึ่งเนี่ย นะคะอ่ะไม่รู้นะคะ ไปทำมาแล้วเลิก ส่งด้วยนะคะอ่ะโอเคงั้นวันนี้ก็ see you เจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
ครูส่งไปให้ครูแล้วนะคะครู
โอเคค่ะ thank you โซเฟียจ้ะบ๊ายบาย
บายบาย
บายค่ะส่งงาน
ครูส่งรูปหนึ่งนะ
ครูต้องถ่ายส่งให้ครูไหมอ่ะ
ครูเขาด้วยนะ
ค่ะ
มาวินส่งมาด้วยลูกครูจะดู ว่าจบหรือยัง
ครู
จัดไป
ครูแตงโม
ครูอยากเห็นว่าตัวหนังสือผ่านหรือยัง
ครูแตงโม
อะไรคะ
แม่ไม่อยู่บังคับก็เขียนไม่สวย
หนูจะบอกว่า
มาวินคนเขียนสวย
ประสบการณ์ของหนูอ่ะมันไม่ดีเลย
เพราะแม่ถือไม้แส้มานี่ เสียงสวยขึ้น
จีบคว่ำจีบหงาย จีบส่งหลัง จีบหน้า จีบปกหน้า จีบปกข้าง ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง ตั้งวงหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ท่าเหรอ
ใช่
งั้นก็ดูของโซเฟียได้เลยสิ ไหนดูมาวินก่อน โอเคไหม ไหน ดูหน่อยสิ
แต่ว่าหนูจำได้ว่า ครูเขาสอนลอกแก้วด้วยเขาไม่ให้ลอกแก้วเหรอ
ผมไม่ล่อหรอกโลกยาก
ไม่รอไม่รอ
มันจะยากไปเปล่า
ถ้าลอกแก้วก็แค่นี้เองนะ
ไม่เอาไม่ต้องล่อละ อยู่บันไดนั่นแหละไม่ต้องไปล่อแก้วหรอก ไหนโดนอสูรขว้างขวานใส่โบ๊ะ
ครูแตงโม
เดี๋ยวนะ ว่าไงลูก
อุ้ยลืมปิด
บุยบุย
ใครเรียก มาวินโอเคแล้วลูก
หนูเรียกหนูเรียกหนูเรียก
แต่คราวหน้าให้เรียบร้อยกว่านี้นิดนึงแล้ว
จัดไป
จ้า มินนี่ว่าไง
หนูเรียก หนูจะบอกว่าวันที่สองที่หนูไปพะเยาแล้วหนูตื่นเช้าขึ้นมาในวันที่สามหนูไม่ได้กิน แค่ปังหนึ่งแผ่น
อ๋ออ้อยหน้าสงกระสารจังเลย
เพราะว่ามันมีคนอ้วนมากิน
เดี๋ยวนะ เอ
ตักได้สองสามรอบเนี่ยครู
เออ ครูปุ้ยกำลังติวพี่ป.6
สุดยอด
เดี๋ยวนะครูกำลัง โอ๊ะมีไหน นี่ไง
หนูจะไปแบนไอ้เฟซบุ๊กไอ้คนที่หนูส่งชื่อให้คุณอ่ะมันมีเฟซบุ๊กด้วยหนูจะไปแบนมัน
คือมันเห็นได้ชัดเลยเหรอว่ามัน ก๊อปมา
เห็นได้ชัดเลยแล้วเอาคำที่เขาไม่ได้พูดเอามาเติมด้วย
อ๋อ
เพราะหนูดู stream เขา
อุ้ยแต่คนอันนี้เป็นแสนเลยนะ
ใช่คนดูเป็นแสนไอคนที่เล่น Free Fire FF อ่ะมันไปแบบ แล้วมันก็เข้าใจผิดกัน
อ๋อ
เหมือนไอคนที่ชื่อเตาแก๊สอ่ะแต่คนนั้นขอโทษแล้ว
อือฮึ
ไอคนที่มันอยู่ลาว
อืม
ตำรวจไม่คะเนเอ้ยดำเนินคดีให้ด้วย หนูก็เลยจะแบน
ใครชื่อเตาแก๊สอ่ะชื่อโคตรประหลาด
คุณเตาแก๊ส
มันเป็นชื่อในเกมเปล่า
ไม่ใช่ชื่อเขาเลย
ชื่อจริงเลยเหรอ
อืม
โห ชื่อประหลาดมาก
จีบ
หนูเป็น supporter เขาด้วยอี
เหรอ จีบคว่ำจีบหงาย จีบหน้า อะไรอ่ะ จีบปรกข้าง ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง